ถ้าจะควบคุมปริมาณการซื้อมันต้องทำยังไงถึงจะตอบโจทย์ มันก็ต้องเซตปริมาณขึ้นมาว่าสินค้าตัวเนี้ยซื้อได้แค่1,000 ชิ้นในเดือนนี้เกินนี้ไม่ได้ ล็อกไว้ต้องมาคุยกัน มันก็ต้องเป็นในแบบนั้น อย่างครูอยู่ธุรกิจอสังหาที่นึงเป็นผู้จัดการเนี้ย เวลาเขาจะซื้อกันเขาจะเซต BOQ ใช่ปะว่าเฮ้ยในบ้านแต่ละแบบเนี่ยมีใช้วัสดุอะไรบ้าง แต่ละวัสดุใช้กี่ชิ้นเสาเข็มกี่ต้นประเภทไหนบ้างก็จะมีบอก เวลาซื้อจะซื้อตาม BOQ ไม่เกินนั้น ถ้าเกินนั้นระบบฟ้องก็ต้องมาคุยกันว่าเพราะอะไรถึงเกิน บางทีมันมีเหตุที่เกินเฮ้ยเขาตอกเสาเข็มแต่เสาเข็มมันหักนู่นนี่นั้น มันก็ต้องมีเหตุที่จะมาคุยกันว่าไอเหตุผลที่ต้องซื้อเพิ่มคืออะไรเนี่ยถ้าคุณอยากควบคุมปริมาณการซื้อ คุณก็ต้อง มี BOQ หรือมีบอมในสินค้าที่คุณผลิตก็ต้องมีปริมาณของมันว่าแต่ละชิ้นส่วนให้ซื้อได้เท่าไหร่ก็ต้องเซตมา อย่างบริษัทที่มีระบบโปรแกรมสำเร็จรูปเขาก็จะมีเซตเรื่อง BOQ เรื่อง BOM เนี่ยเข้าไปด้วย และมีปริมาณเข้าไปด้วย แต่ถ้าบริษัทคุณไม่มีระบบอะไร คุณก็อาจจะ control โดย Excel ของคุณเอง โดยการที่คุณเป็นผู้จัดการใช่ป่ะ คุณก็ต้องดูในตอนที่มี PR มา ตอนที่เปิด PO เฮ้ยปริมาณมันจะไม่เกินนะ ก็ต้องมาทำสูตรลบกันตรงนั้น เนี่ยมันไม่ได้ยาก แต่ตั้งต้นเนี่ยคุณต้องคอยระวังแค่นั้นเอง พอคุณเซตได้แล้วดูว่าเฮ้ยไม่ให้เกินไอตอนที่ไปรับตอนที่การจ่ายมันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาและอ่ะถ้าจะควบคุมปริมาณการซื้อต้องเป็นในแบบนี้เลยค่ะครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะขอให้คุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คุณต้องการเติบโตอยู่ตลอด ต้องการมีตำแหน่งเพิ่ม ต้องการเงินเดือนเพิ่มความรู้คุณก็ต้องมีเพิ่มเพื่อที่คุณจะได้ไปช่วยเขาได้ ดังนั้นไปเอาความรู้ในสิ่งที่ครูสอนไว้ในเรื่องจัดซื้อทั้งหมด คุณเรียนได้ทุกคอร์ส คุณได้ขึ้นเป็นผู้บริหารเป็นผู้นำแน่นอนในคอร์สครู เพราะครูกลั่นมาจากประสบการณ์ครูทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง เทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อหรือจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้า แล้วก็เป็นพวกคอร์สควบคุมต้นทุน พวกเนี้ยคุณไปเอาความรู้ตรงนั้นไปอ่านหนังสือด้วยที่ครูออกมาทุกเล่มไปอ่านซะ ความรู้ในจัดซื้อมีอยู่ในนั้น คุณจะเติบโตในหน้าที่นี้แน่นอน ครูขอให้คุณดูแลสุขภาพเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ